ช่วยคิดช่วยทำโดยเบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาคุยกันต่อกับสถานการณ์ในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของสงครามโลกซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แน่นอนนะคะครั้งที่2เราได้มีโอกาสคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนไปแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันต่อสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งกำลังจะมีอายุครบรอบ 100 ปีในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะตอนนี้อยู่กับอาจารย์และสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ตามอาจารย์มาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ครับ ครับ
แหล่ง
อีกไม่กี่วันธรรมศาสตร์ก็จะครบรอบ
ที่สอน
80 ปีนะครับ
อ๋อเหรอคะอ๋อรู้สึกจะครบรอบหลาย
วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับวันที่ 27 มิถุนายน
ถึงก่อน พอวันศุกร์ธรรมศาสตร์ครบรอบ 80 ปีวันเสาร์ครบรอบ
80 ปีนะครับ รอบ
100 ปีสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นมันก็อย่างที่บอกอาจารย์บอกว่ามันมีข้อพิพาทมีความขัดแย้งระหว่างประเทศในยุโรป
100 ปีนะครับของชนวนสงครามโลกครั้งที่ 1 ถูกต้องนะครับ ครับ
ประเทศนู้นกับประเทศนี้จับคู่ทะเลาะกันอยู่มากมายหลายคู่หลายมวยระวังมวยห
ครับนะ หลายคู่ด้วยหลายๆคู่ด้วยนะครับและ ไอ้พวกที่จับคู่กันเลยต้องมาแยกเป็นกลุ่มนะเป็นสองพวกขึ้นมาเนี่ยกลายมาเป็นปัญหานะครับ
ลายคู่ ค่ะค่ะ ทีนี้เราไล่ไปว่าตอนชนวนเหตุทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่
นะครับ ครับ
1 ก็คือ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนของเมื่อ100
ค่ะ
ปีที่แล้วคือในปีคศ
ค่ะ
1914 เนี่ยนะครับก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นซึ่งก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะนำไปสู่สงครามได้นะครับนั่นก็คือการลอบสังหารนะครับมกุฎราชกุมารของอาณาจักรออสเตรียฮังการีนะครับซึ่งก็เป็นอาณาจักรที่มีพื้นที่มากมายนะครับแล้วก็มีอิทธิพลค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ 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 คือสังหารทั้งมกุฎราชกุมารและพระชายา
และพระชายานะครับซึ่งเสด็จไปที่เมืองซาราเจโวนะครับซาราเจโวเนี่ยนะครับมันก็เป็นเมืองที่อยู่ใต้อิทธิพลของออสเตรียฮังการีนะครับแล้วก็มกุฎราชคนนี้ก็ต้องการที่จะกระชับความสัมพันธ์นะครับต้องการรู้สึกว่าโอเคนะอาณาจักรออสเตรียก็ยังดูแลคุณอยู่นะแต่
ค่ะ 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 ในซาราเจโวใคร เขาอยู่คนละเผ่ากันใช่ไหมคะคนละชนเผ่าถูกไหมคะอาจารย์
คือมันก็มีชนเผ่าสลาฟเพราะฉะนั้น ก็มีคนหนุ่มนะครับที่อยากจะให้ซาราเจโวเนี่ยเป็นเอกราชอยากให้บอสเนียเป็นเอกราชนะครับแล้วก็รับการสนับสนุนจากเซอร์เบีย
เอกราช ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นประเทศเอกราชอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็เป็นพวกสลาฟด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอหลังจากเกิดการลอบสังหารแล้วเนี่ยนะครับความจริงราชวงศ์แฮปสเบิร์กของ
ค่ะออสเตรีย
ออสเตรียฮังการีเนี่ยเป็นราชวงศ์ที่น่าสงสารนะครับเพราะว่าจักรพรรดินะครับฟรานซ์โจเซฟเนี่ยนะครับพระมเหสีก็ถูกลอบสังหารนะครับส่วนลูกชายซึ่งเป็นมกุฎราชกุมารพระราชโอรสซึ่งเป็นมกุฎราชกุมารคนก่อนเนี่ยนะครับก็
อ๋อ
ฆ่าตัวตาย
อ๋อเหรอคะ
นะครับก็เพราะฉะนั้นเลยก็เหลืออยู่องค์เดียวนะครับ
โดนกดดันจากเรื่องเดียวกันไหมคะอาจารย์
ก็ มันก็มีหลายเรื่องนะครับเพราะพ่อเขาใหญ่แต่ก็คุมพื้นที่มากแล้วก็มีชนเผ่าต่างๆแยะนะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดความไม่พอใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับและในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่
ค่ะค่ะเครียด
ราชสำนักกำลังอ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะครับคือตอนนั้นเนี่ย
เมื่อหลายทุกๆประเทศนะช่วงเวลานั้นราชสำนักอ่อนแอ
ในช่วงนั้นก็มี เรียกว่า
ฝรั่งเศส
จักรวรรดิรัสเซียแล้วก็มี
เพราะว่าสมัยนั้นพระเจ้าซาค่ะค่ะ
พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 นะครับแล้วก็มีจักรวรรดิออสเตรียฮังการีซึ่งยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็เริ่มอ่อนแอลง
ออสเตรียฮังการี ค่ะค่ะ
จักรพรรดิเองก็อายุมากแล้ว80 กว่านะครับแถม พระมเหสีก็ถูกลอบสังหารนะครับลูกก็ฆ่าตายนะครับก็
จาก กลุ่มของสลาฟเหมือนกันไหมคะ
ถูกพวกที่ต่อต้านเนี่ยนะครับพวกที่ต่อต้านนะครับเสร็จแล้วก็ยังมีอีกจักรวรรดินึงคือจักรวรรดิออตโตมันเป็นพวกเติร์กอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลปัจจุบันนี้ก็คือตุรกีปัจจุบันเนี่ยนะครับนี่ก็มีปัญหาเพราะว่ามีอาหรับมีอะไรต่างเยอะแยะที่ต้องการจะเป็นเอกราช
อ๋อ ออตโตมัน ค่ะแต่ก็คือพวกตุรกีกรีซ ค่ะ ค่ะโอ้เป็นหลายกลุ่มเนาะหลายกลุ่มค่ะค่ะ
นะครับ เป็นหลายกลุ่มมันยุ่งรายนะครับและในขณะเดียวกันก็มีพวกรัฐใหม่ๆที่เป็นรัฐประชาธิปไตยนะครับอย่างเช่นฝรั่งเศสอย่างเช่นอังกฤษอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมานะครับก็มีความขัดแย้งกันโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความขัดแย้งที่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็น2คู่คู่แรกก็เป็น ระหว่างออสเตรียฮังการีนะครับกับพวกสลาฟนะครับซึ่งต้องการจะแยกตัวเป็นอิสระนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพักครู่หนึ่งได้ไหมคะเดี๋ยวมาอีกคู่หนึ่งคู่วางมวยกันเขาเป็นคู่ไหน
ครับได้ เดี๋ยว คู่เยอรมนีกับฝรั่งเศส
การศึกษาประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะคะเราจะเห็นที่มาที่ไปประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันกับที่มาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งนำมาสู่สงครามโลกครั้งที่สองและทำให้เกิดสถานการณ์ทุกอย่างในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ครับ ปัจจุบันครับใช่ครับ
จังหวัดเลยขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนร่วมตักบาตรพระสงฆ์ชมขบวนแห่เจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมพบกับพิธีเปิดงานบุญหลวงสุดอลังการพร้อมกิจกรรมการแสดงการประกวดผีน้อยตาโขนและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย 27-29 มิถุนายน 2557 ณ วัดโพนชัย อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยสนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมการท่องเที่ยวจังหวัดเลยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเลย
แม้มนุษย์จะไม่สามารถหยุดยั้งภัยพิบัติ แต่ความพร้อมในการรับมือจะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยลดความสูญเสียได้ ประเทศไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย พร้อมเป็นเจ้าภาพจากการประชุมระดับรัฐมนตรีแห่งเอเชียว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติครั้งที่ 6 เวทีสำคัญที่จะได้ร่วมกำหนดทิศทางการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติของภูมิภาคเอเชีย และระดับโลก เพื่อก้าวสู่การเป็นภูมิภาคที่มีความปลอดภัยจากภัยพิบัติอย่างยั่งยืน ร่วมมือประสานใจต้านภัยพิบัติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง GLA CLA และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล VIP ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
จังหวัดเลยขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนร่วมตักบาตรพระสงฆ์ชมขบวนแห่เจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมพบกับพิธีเปิดงานบุญหลวงสุดอลังการพร้อมกิจกรรมการแสดงการประกวดผีน้อยตาโขนและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย 27-29 มิถุนายน 2557 ณ วัดโพนชัย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมการท่องเที่ยวจังหวัดเลยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเลย
แม้มนุษย์จะไม่สามารถหยุดยั้งภัยพิบัติแต่ความพร้อมในการรับมือจะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยลดความสูญเสียได้ประเทศไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพจากการประชุมระดับรัฐมนตรีแห่งเอเชียว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติครั้งที่ 6 เวทีสำคัญที่จะได้ร่วมกำหนดทิศทางการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติของภูมิภาคเอเชียและระดับโลกเพื่อก้าวสู่การเป็นภูมิภาคที่มีความปลอดภัยจากภัยพิบัติอย่างยั่งยืนร่วมมือประสานใจต้านภัยพิบัติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอเชิญร่วมงานเพื่อนพึ่งพาเกษตรแฟร์ปี 2557 ยกระดับชาวนาไทยก้าวไกลไปกับเพื่อนพึ่งพาเกษตรแฟร์ชมนวัตกรรมงานวิจัยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอุปกรณ์หย่อนกล้าข้าวแบบประณีตการทำนาอย่างถูกวิธีการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ครบวงจรและผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปข้าวร่วมชมชิมช็อปผลิตผลเกษตรอินทรีย์ผลิตภัณฑ์ในพระดำริสินค้าโอท็อปไม้ประดับและตลาดน้ำอย่าพลาด 20-29 มิถุนายน 2557 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับท่านอาจารย์จุลชีพนะคะ คุยกันต่อว่าคู่มวยคู่แรกวางไปแล้วสำหรับ
ครับ
ออสเตรียฮังการีกับพวกสลาฟ
กับ ใช่ครับ
อยู่บอสในกลุ่มบอสเนียกับซาราเจโวค่ะ
คู่ ครับ ครับคู่ที่สองก็คือฝรั่งเศสกับเยอรมนีนะครับคือแต่เดิมเนี่ยเยอรมนี
อ๋อ อันนี้ไม่ได้พูดถึงบอลโลกถูกไหมคะ
<laughs> นี่กำลังพูดถึงสงครามโลก
คู่ฟัดกันมาตั้งแต่อดีตนะ
<laughs> พูดถึงสงครามโลกใช่ครับ
จนปัจจุบัน
คือ เยอรมนีเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรียกว่าเป็นรัฐเล็กๆนะครับรัสเซียพวกนี้นะครับต่อมาก็มีการรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งเศสก็กลัวก็ทำสงครามกันหลายครั้งฝรั่งเศสแพ้ทุกครั้งเลย
ค่ะ ค่ะ อ่าโหเยอรมันนี่นะเข้มแข็ง
นะครับ เพราะฉะนั้นฝรั่งเศสก็มองว่าเฮ้ยเยอรมนีถ้าหากขืนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาจะยิ่งลำบากลงไปเรื่อยนะครับด้วยเหตุนี้เอง
อืมค่ะ
ฝรั่งเศสก็เลยไปหาคนมานะครับไปหาประเทศที่ขัดแย้งกับเยอรมนีก็ไปดูรัสเซียเพราะรัสเซียใหญ่อยู่ด้านหลังทางตอนเหนือนะครับก็เลยไปร่วมมือกับรัสเซียส่วนรัสเซียเองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นชาติพันธุ์เดียวกับพวกสลาฟใช่ไหมครับก็หนุนเซอร์เบียอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะอ่า ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะวิเค้ราะห์สงครามเนี่ยนะครับผมว่าเราต้องดู2ปัจจัย2กลุ่มปัจจัยกลุ่มแรกก็คือชนวนสงครามก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดสงครามนะครับปัจจัยกลุ่มที่2ก็คือความขัดแย้งพื้นฐานที่มันมีอยู่
โอ มันเชื่อมโยงกันเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง
แล้วสรุปแล้วเดี๋ยวนะคะฝรั่งเศสร่วมกับรัสเซีย
ฝรั่งเศสนะครับ
ซึ่งรัสเซียก็หนุนสลาฟซึ่งก็บอสเนียด้วยไหมคะบอสเนียเซอร์เบีย
หนุน สลาฟหนุนเซอร์เบียเนี่ยนะครับใช่บอสเนียเซอร์เบียด้วย นะครับเนี่ยนะครับ
ซาราเจโวเนี่ยนะคะแปลว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน
ครับในขณะที่ใช่นะครับ
ซึ่งเป็นศัตรูกับออสเตรียฮังการี
ใช่ นะครับ
แล้วออสเตรียมีใครอยู่กับออสเตรียฮังการี
ก็มีเยอรมนีไงนะครับเขาพูดภาษาเดียวกันนะครับแล้วเขาพูดภาษาเดียวกันด้วยนะครับ
อ๋อเพราะว่าเป็นศัตรูกับฝรั่งเศสอ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็เลยเป็นเยอรมันออสเตรียฮังการี
เยอรมันออสเตรียฮังการี แย้งนะครับกับฝรั่งเศสแล้วก็รัสเซียแล้วก็บอสเนียนะครับส่วนอังกฤษเนี่ยนะครับอังกฤษนี่เขาอยู่เฉยๆนะครับเขาดูในอดีตที่ผ่านมาอังกฤษจะทำตัวเป็นผู้ถ่วงดุลนะครับใครเข้มแข็งขึ้นมาก็จะไปหนุนช่วยกับอีกฝ่ายนึงไม่ใช่
บอสเนีย รัสเซีย อืม ค่ะ ก็ไปเข้าข้างคนนะ อ๋อ
ไปชายเสียเปรียบเพื่อให้มันดุลมาเท่ากันจะได้ไม่เกิดสงครามไง
หนุนฝ่ายเสียเปรียบ อ๋อไปฝั่งมวยรองว่างั้นเถอะค่ะ
นะครับใช่ใช่นะครับแต่คราวนี้เขาดูอย่างนี้แล้วเขาก็ถ้าหากว่าเยอรมันเข้มแข็งมากขึ้นยุโรปอยู่ใต้เยอรมนีมันก็จะทำให้เขาสูญเสียผลประโยชน์
แปลว่าตอนนั้นดูว่า ฝั่งเยอรมันดูได้เปรียบ
นี่ เยอรมันเข้มแข็งมากในตอนนั้นนะครับแล้วก็กำลังจะไปแสวงหาอาณานิคมในต่างประเทศด้วยนะครับมันก็จะมีผลกระทบต่อผลประโยชน์ของอังกฤษทั้งในยุโรปเองแล้วก็นอกยุโรปด้วยนะครับอังกฤษก็เลยหนุนช่วยฝ่ายฝรั่งเศสใช่นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
เข้มแข็งมาก อืม อ๋อค่ะ อังกฤษ ค่ะอังกฤษก็เลยหนุน ทางฝรั่งเศสรัสเซีย อืมค่ะ
เมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับในวันที่ 28 มิถุนายนเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับลอบสังหารแล้วนะครับทางฝ่ายจักรวรรดินะครับออสเตรียฮังการีนะครับก็บอกว่าเนี่ยเซอร์เบียอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นเซอร์เบียอยู่ต้องจัดการนะครับซึ่งเซอร์เบียเขาก็มองว่าไอ้เงื่อนไขที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับทำให้เขาสูญเสียความเป็นเอกราชเลยนะครับเซอร์เบียก็บอกว่าพี่รัสเซียช่วยหน่อยรัสเซียช่วยรัสเซียก็ถ้าขืนไม่ช่วยนะครับก็เหมือนกับชนเผ่าเดียวกัน
ลอบสังหาร อ่า ค่ะ ค่ะ โดนยึดมาอ่าโดนรังแก
ชนเผ่าเดียวกันตัวเอง ก็ไม่ช่วยก็เสียหน้านะครับทีนี้พอมาช่วยปั๊บนะครับฝรั่งเศสนะครับซึ่งมีข้อตกลงพันธมิตรเพราะในยุคนั้นเนี่ยนะครับมันมีการตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้นมาเป็น 2กลุ่มด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือถ้าใครถูกโจมตีอีกคนหนึ่งจะช่วยนะครับและนี่ก็คือที่มานะครับของปัญหาของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อ่าค่ะ อ๋อเซอร์เบียดึงรัสเซียมารัสเซียดึงฝรั่งเศสมาสู้กับฝั่งออสเตรียฮังการี
นะครับ นะครับ เดินเสเข้ามานะครับว่า ฮังการีซึ่งมีเยอรมันเข้ามานะครับแล้วก็ในตอนนั้นก็มีความเชื่อว่านะครับรบเร็วชนะเร็วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะรบให้มันเสร็จนะครับทุกคนก็เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่มาแล้ว
ซึ่งดึงเยอรมันหนุนอยู่อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้ตั้งใจรบกันเลย
นะครับนะ แต่ก็ปรากฏว่ามันไม่ใช่เช่นนั้นนะครับแม้ว่าจะมีอาวุธเช่นปืนกลมีเครื่องบินมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับปรากฏว่าการรบเนี่ยนะครับมันเป็นการรบในสนามเพลาะนะครับเพราะก็คุณขุดเป็น
อ่า พอเจอสนาม
ว่าคุณก็โผล่ขึ้นมายิงนะครับเพราะมันก็รบนะแล้วก็ยังมีการใช้แก๊สพิษนะคนตายเยอะแยะใช่ใช่นะครับเพราะคนตายกันเป็นจำนวนมากเนี่ยรบกันปรากฏว่านะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ โอ้เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว อ๋อ
กลายมาเป็นเส้นแบ่งระหว่างสองฝ่ายนะครับรบกันอยู่3
ค่ะ
ปีนะครับจนกระทั่งอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อสำหรับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็บอกอเมริกามาเมื่อไหร่สงครามยุติเมื่อนั้นแต่ว่าครั้งนี้อเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ฝั่งไหนเดี๋ยวมาติดตามวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวรรโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มากขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะไปชมเด็กที่เด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ใครประสบปัญหาผมร่วงอยู่บ้างคะ สาเหตุของผมร่วงเกิดจากอะไรไปชมกันเลยค่ะ สาเหตุของผมร่วงเกิดจากหลายปัจจัยค่ะ 1. เผ่าพันธุ์ เพศ อายุ 2. เชื้อโรคที่เล่นงานเส้นผมโดยตรง 3. สารเคมี เช่น ยาชนิดต่างๆ สารพิษปนเปื้อนในน้ำ อาหาร 4. โรคตามระบบต่างๆ เช่น โรคไตวาย โรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษ สำหรับอาหารการกินต่างๆ มักจะไม่มีผลต่อภาวะผมร่วงค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีผมร่วงมากผิดปกติ ผมหลุดร่วงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ถ้าเส้นผมหลุดร่วงเกินวันละ 100 เส้นต่อวัน ติดต่อกันนานหลาย ๆ วัน แสดงว่ามีผมร่วงมากผิดปกตินั่นเองค่ะ สังเกตตัวเราด้วยนะคะว่าผมเราร่วงเยอะผิดปกติหรือไม่ ถ้ากังวลใจต้องรีบปรึกษาแพทย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ